สวัสดีค่ะมาพบกับช่าแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง อี ๊ด Channel ค่ะ เจอกันเป็นประจำทุกวันนะคะ ช่วงเที่ยงๆแบบนี้ค่ะ วันนี้อีทพาทุกคนมากินขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะคะ ตีนไก่เปื่อยๆเลยนะคะ น้ำยาข้นๆเลยค่ะนี่ค่ะ ยั่วๆเลยจ้ะ กินกับนี่ค่ะ กะหล่ำปีแล้วก็ถั่วฝักยาวแล้วก็มีถั่วงอกนะคะ คือน้ำลายแล้วค่ะ น้องต้นข้าวมีขนมจีนค่ะ แล้วก็มีนี่ค่ะ ตีนไก่ต้มเปื่อยๆเลย ก่อนจะกินอีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ ฝากกดถูกใจให้ด้วยค่ะ มาค่ะ มากินขนมจีนด้วยกันค่ะ อ้าว น้องกินเลยลูก
น้องอยากกินเลยเนี่ย
เอาเลย กินเลย อยากกินก็กินเลย
มันชอบวันนี้มากเลยนะ
นี่นะน้ำซอสอยู่ข้างล่าง จิ้มน้ำซอสข้างล่าง คำแรกอินกินเผื่อพี่ๆน้องๆทุกท่านเหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ยั่วๆเลยจ้ะ น้ำยานี่ข้นมากเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห
ทำไมมันไปดุมือเยอะจัง
น้ำยาข้นๆมากเลยเนี่ย น้ำยาข้น ตีนไก่ก็นุ่มค่ะ วันนี้ นี่ค่ะ ขออนุญาตขยับมานิดนึง <laughs> มาค่ะ มากินขนมจีนด้วยกันค่ะ
ตะกี้มันร่วง
นี่ค่ะ คำแรกกินเผื่อพี่ๆน้องๆทุกท่านเหมือนเดิมค่ะ นี่จ้า อร่อยมาก
เราอยู่ในห้องเราจะได้ถ่ายเยอะๆเลยนะ
จ้า
เราไม่มีเสียงดี
จ้า แซ่บได้
สบาย
แซ่บไหมลูก ร่วง น้องต้นข้าว กินตีนไก่เปื่อยๆค่ะ มันกับถั่วค่ะ ตีนไก่ข้นมาก น้ำยาข้นมากค่ะ ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปด้วยนะคะ แซ่บหลาย
นั่นเราไม่เห็นนะจะจิ้มน้ำพริกเลยอ่ะ
ไม่จิ้มเหรอ
น้องก็ร่วงลงอ่ะ
ถั่วงอกร่วง
ทำไมไก่มีเล็บเราแม่
อ่ะมีเหมือนเราเนี่ยลูก
เหมือนมือเลย
แซ่บหลาย
เป็นไง เหมือนวิชาเปล่า วิชาไก่ บอกมาจาก
หนาข้นค่ะ
เอาตัวนี้
อะไรลูกหยิบเลย
ตัวนี้มี ดาเยอะมาก
กินเลยกินเยอะๆ
น่ารักขึ้นคนนะ
ใช่ นี่ค่ะ มีลูกชิ้นใส่ลูกชิ้นด้วย จ้า
เอา อะไรเรียกแม่
เอา เรียกว่าเรียกแม่
น้องหันหน้าไก่
อ๋อ
ตอนนี้น้ำยาเยอะมากเลยนะ
ไม่เอามั่งสิ กินไก่เปื่อยๆเลยค่ะนี่
กินกับกระดูกนี่เลยเหรอ มันไม่ใช่หมานะมันกินแล้ว
<laughs> ไก่มันเปื่อยมาก น้องต้นข้าวติดใจค่ะ ละลายในปาก อร่อยไหมลูก
อร่อย มันแบบเจียวเอา
จ้ะ มีคอลลาเจนด้วยนะตีนไก่นะลูก
คอลลาเจน
มีประโยชน์เยอะ กินแล้วมีประโยชน์
อยากกิน
ของน้องแกงให้ กินเลย เยอะแยะ มาต้มให้น้องเยอะเลย ระวังเลยก็ได้ลูก อันแหละ นั่นแหละวางนั่นแหละ
อยากกินอันนี้
เอาเลย
ไม่ คนก่อน
จึ๊บ โอ้โหแม่ช้อนใหญ่มาก เอาลงหน่อยนึงของแม่เดี๋ยวใส่ปากไม่ได้
โอ้ลาแม่ดู
อร่อย ใส่ผักลงไป
แต่มัน ชอบผักเอง
อืม อืม
ผักหวานมากเลยนะของน้องอ่ะ
ผักอร่อยลูก
ผักของน้องหวานมาก
ผักแม่ก็อร่อย ผักสดๆเลย
ตัวนี้กินแบบจิกเยอะมากเลย พอแล้ว เปรี้ยวเค็มข้นอร่อย
ข้างล่างจะเป็นซีอิ๊ว ไม่เหยาะซีอิ๊วลงไปหน่อยนึง โคตรอร่อย
แบบไม่มีน้ำยาเลยอ่ะ
กินท้อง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  อีกฝั่งหนึ่ง อู้ของแม่ก็เต็มเลยตีน แม่กินก่อนนะ ขออนุญาต ตีนก่อน
เอา
โอ้โหเปื่อยมากเลย
ขาฟินิกอร่อย
อืม
แม่ดู กินมือใกล้จะหมดแล้ว
อืม น้องต้องเขาเรียกว่ามือค่ะ <laughs> มือแล้วลูก
ก่อนเลยเล็บ
<laughs> แบบนั้นเลย มือไก่แล้วลูก มือไก่มันมีเล็บ
ออกไป ออกไป
เลอะนิดนึง
ว่ามีทิชชู่เปล่า
อร่อยอยู่
จะปากเยอะ จะช่วย ทำไมมันติดอ่ะเอาติด
มันเหนียวมันติดหรอกเดี๋ยวเช็ดไหล เดี๋ยวเช็ดแล้วมันติดมือ
น้องค่อยไปเอาล้างเอง น้องล้างเองนะ
กินเสร็จก่อน
เรากินตัวนี้หมดก่อน อร่อย แม่ต้องกินไม่หยุด
ค่ะ กินเยอะๆเลย
ท้องน้ำจืดมากเลยหิวมาก
หิวมากเลย
คือยังไม่พอเลย
ขนมจีนครึ่งกิโล2 คน <laughs> จัดไปยั่วๆเลยจ้ะวันนี้ ตีนไก่อีกขนมจีนอีก ขอผักแล้วนะ ดูไก่ ตีนไก่แม่เปื่อยๆ
มันเหนียวมือป่ะ
เหนียวนิดนึง ใช้สองนิ้ว
ว่าของน้องก้อยจะไม่เหนียวหรอก แต่มันติดทิชชู่อะ
<laughs> มันเหนียวแม่ไม่ได้เอาทิชชู่เช็ดมือ แม่เอาเช็ดแต่ปาก
กินอ่ะ
กินเลย จับเนี่ยจับเนี่ยมันกระดูกเนี่ยแบบ
แม่เขากินกระดูกมันหรอก กินกระดูกมันหรอแม่
เวลาต้มมันหดลูก เวลาถ้าเราต้มมันจะหด เป็นงั้นอ่ะจ้ะ เดี๋ยวขอแทะตีนไก่
ไม่เปรี้ยวเกินเปล่าแม่ เปรี้ยวเกินเปล่ากระดูก
ไม่เปรี้ยวหรอก
อร่อย จะมาเจอฉันนะ
สะใจ ใส่ตีนไก่เยอะมาก
จับนิ้วมันใช่เปล่า
จ้ะ
กินยังไงอ่ะ
โอ้ตีนนี่ใหญ่มากเลย กินยังไงเนาะบัดนี้
แค่หนังน้องสิ แค่นี้สิแต่น้อง
<laughs> ดู
ดูนี่แหละ
ลอง
ดึง ดึงดึง
น้องต้นข้าวเขากินเป็นค่ะเพราะว่าอีสอน
แม่มีอะไรเช็ดแก้วน้องปัด
อีสอนเขากินตั้งแต่เด็ก <laughs> เฮ้ย กินเยอะจังเลยตีนไก่อ่ะ
ทีหลังทำแบบนี้ ตอนจบแล้ว ต้องขึ้นเลยขอทองน่ารักด้วยนะ
อืม
น่ารักขอด้วย
อืม
น่ารัก โอ้ย
อืม คลิปยาว เดี๋ยวให้ไปชมก่อนเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวน้องต้นข้าวกินตีนไก่ต่อ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ